สวัสดีครับ ผมลุงชัยรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรมาแล้วครับ วันนี้จะมีผักอะไรบ้างปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลกรุณากดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มารับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมลุงชัยหัวใจเกษตรเช่นเคยนะครับผมกับรายการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจาก ตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาลุ้นกันเช่นเคยนะครับว่าจะมีราคาผักชนิดใดบ้างนะครับที่ปรับขึ้นหรือลดลงนะครับหรือว่าราคายังคงทรงตัวนะครับผมก็ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังรายงานราคาผักนะครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับที่มีกำลังนะครับผมร่วมด้วยช่วยค่าเน็ตไปด้วยกันนะครับผม ช่องทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับชื่อบัญชีธนัญชัยชยอุชะนะครับหมายเลขบัญชี 0363651267 นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีอุปการะคุณต่อช่องลุงชัยเรื่อยมานะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ก็มารับฟังรายงานราคาผักกันได้เลยนะครับ ราคาผักประจำวันที่ 9 เดือนสิงหาคม 2564 มีดังนี้นะครับเริ่มจากผักทั่วไปนะครับ กระเจี๊ยบเขียว ราคาขายออกวันนี้ 15-17 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายออกวันนี้ 14-20 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีราคาขายออกวันนี้ 10-15 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายราคาขายออกวันนี้ 45-50 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายราคาขายออกวันนี้ 32-45 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดอ่อนปอกเปลือกราคาขายออกวันนี้ 22-25 บาทต่อกิโลกรัมต้นคะน้าราคาขายออกวันนี้ 8-15 บาทต่อกิโลกรัมยอดคะน้าราคาขายออกวันนี้ 15-22 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายออกวันนี้ 75-80 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายออกวันนี้ 10-16 บาทต่อกรัมถั่วฝักยาวราคาขายออกวันนี้ 15-20 บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูราคาขายออกวันนี้ 75-80 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายออกวันนี้ 100-110 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาธรรมดาราคาขายออกวันนี้ 100-150 บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมราคาขายออกวันนี้ 20-25 บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมราคาขายออกวันนี้ 15-17 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายออกวันนี้ 20-25 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดยอดราคาขายออกวันนี้ 14-15 บาทต่อมัด ผักกวางตุ้งดอกราคาขายออกวันนี้ 17-22 บาทต่อกิโลกรัมผักกวางตุ้งยอดราคาขายออกวันนี้ 13-15 บาทต่อกิโลกรัมผักกวางตุ้งไต้หวันราคาขายออกวันนี้ 15-17 บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยราคาขายออกวันนี้ 13-15 บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมราคาขายออกวันนี้ 14-22 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายออกวันนี้ 9-13 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายออกวันนี้ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายออกวันนี้ 65-75 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายออกวันนี้ 7-15 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายออกวันนี้ 5-9 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายออกวันนี้ 19-25 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายออกวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายออกวันนี้ 10-15 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายออกวันนี้ 23-30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายออกวันนี้ 28-32 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายออกวันนี้ 27-25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายออกวันนี้ 35-42 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายออกวันนี้ 15-22 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายออกวันนี้ 24-32 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายออกวันนี้ 23-29 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายออกวันนี้ 14-17 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศถอใหญ่ราคาขายออกวันนี้ 17-20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายออกวันนี้ 18-22 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายออกวันนี้ 30-50 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายออกวันนี้ 15-22 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายออกวันนี้ 8-15 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายออกวันนี้ 9-16 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายออกวันนี้ 15-13 บาทต่อกิโลกรัม ต่อไปเป็นรายการผักปรุงรสนะครับ กระชายซอยราคาขายออกวันนี้ 135-145 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายออกวันนี้ 125-135 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายออกวันนี้ 60-65 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายออกวันนี้ 33-36 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายออกวันนี้ 115-125 บาทต่อกิโลกรัม ตะไคร้ราคาขายออกวันนี้ 18-22 บาทต่อมัด กระเทียมไม่ตัดหมวดราคาขายออกวันนี้ 60-65 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายออกวันนี้ 36-42 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายออกวันนี้ 95-125 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายออกวันนี้ 14-22 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายออกวันนี้ 18-25 บาทต่อกิโลกรัม สะระแหน่ราคาขายออกวันนี้ 68-75 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนราคาขายออกวันนี้ 90-100 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายออกวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายออกวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายออกวันนี้ 60-70 บาทต่อกิโลกรัม พริกมันราคาขายออกวันนี้ 60-70 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายออกวันนี้ 45-50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายออกวันนี้ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายออกวันนี้ 75-80 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายออกวันนี้ 60-70 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายออกวันนี้ 100-130 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กราคาขายออกวันนี้1บาท50 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางราคาขายออกวันนี้2บาท50 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ราคาขายออกวันนี้3บาท10 สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายออกวันนี้ 15-16 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดหมวดราคาขายออกวันนี้ 65-75 บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเจี๊ยบราคาขายออกวันนี้ 28-32 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายออกวันนี้ 48-52 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายออกวันนี้ 24-32 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายออกวันนี้ 24-32 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราราคาขายออกวันนี้ 20-26 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับราคาผักก็ยังคงมีการทรงตัวนะครับ ก็มีบางชนิดนะครับที่มีราคาปรับขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ พืชที่อยู่ในกระแสอย่างเช่นกระชายนะครับ ก็ขึ้นมานะครับ ก็100 กว่าบาทแหละนะครับ ก็ไม่ราคาไม่ตกเลยนะครับ ก็อยู่ในระหว่าง 130 150 นะครับถึง 150 ส่วนราคาพริกนะครับ ก็ยังคงทรงตัวเช่นกันนะครับ อยู่ในประมาณ 30 ถึง 40 นะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ พวกพริกแดงพริกดาพวกนี้นะครับ ก็ยังคงทรงตัวนะครับแต่ถ้าเป็นราคาพริก super hot ก็จะบวกไปประมาณ 5 บาทถึง 10 บาทนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับผม เพราะว่าพริก super hot เป็นพริกที่มีคุณภาพสูงนะครับ เป็นพริกที่ทนต่อการขนส่งแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นพริกที่มีความเผ็ด สูงนะครับ ก็จะมีราคาที่ สูงกว่าพริก ชนิดอื่นๆนะครับผม ส่วนราคาผักบุ้งจีนนะครับ ก็ ราคาก็ 20 บาทขึ้นไปนะครับ ถึง 30 บาทนะครับ นี่เป็นราคาส่งนะครับ ส่วนราคาจำหน่ายปลีกตามท้องตลาดก็จะ ประมาณ กิโลกรัมละ 40 ถึง 50 บาทนะครับผม ส่วนราคาแตงนะครับจะลดลงนะครับ ราคาแตงกวาแตงร้านนะครับ จะราคาไม่สูงนะครับ ราคาจะปรับลดลง นะครับ ส่วนราคาถั่วฝักยาวนะครับ ราคาจะถูกลงมากเลยนะครับ กิโลกรัมละ 15 บาทถึง 20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเพราะ ช่วงนี้ราคาถั่วฝักยาวนะครับ อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ออกสู่ตลาด มากนะครับ ก็ทำให้ราคานั้นปรับลดลงนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติของถั่วฝักยาวนะครับ จะ เวลาออก สู่ตลาดก็จะออกเยอะนะครับ พอออกมาสักพักก็จะ ผลผลิตก็จะลดลงนะครับ ราคาก็จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมสำหรับท่านใดที่ปลูกถั่วฝักยาวนะครับทำให้สามารถออกช่วงราคาที่สูง นะครับ อย่างเช่นกิโลกรัมละ 45 บาทถึง 50 บาท ขึ้นไปนะครับ ถึงกิโลกรัมละ 100 บาทนะครับ ก็ ถือว่าเป็น เรียกว่าโชคดีนะครับ เป็นความโชคดีนะครับที่จะได้เงินนะครับผม สรุปราคาพืชผักวันนี้นะครับ ก็ยังคงทรงตัวอยู่หลายรายการนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับที่ มีบางรายการนะครับที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับในเรื่องของการทำเกษตรนะครับผม คิดว่านะครับการทำเกษตรนะครับเป็น เขาเรียกว่าเสาหลักนะครับพูดง่ายๆก็คือเสาเข็มนะครับที่ ช่วยให้ตึก ที่สูงใหญ่นั้นนะครับ ตั้งตระหง่านมั่นคงอยู่ได้นะครับ สำหรับการ ที่คนเราจะอยู่ได้นะครับก็นะครับ ด้วยการทำการเกษตรนะครับ ก็คือพื้นฐานนะครับของการดำรงชีพนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ